โอ้ยเที่ยงละหาอะไรกินดีกว่า หุยนมไข่เนี่ย สูตรเจซะด้วยแบบนี้ต้องเอาไปให้พี่หมายชง พี่หมายพี่หมายพักเที่ยงแล้วชงน้ำให้กินสักแก้วสิ
ได้สิ เข้ามาข้างในก่อนมา
ถ้าจะทำให้อ่ะใช้นมตัวนี้นะ
นมอัลมอนด์เหรอ ได้นะ
จริงเหรองั้นชงโกโก้ให้หน่อยสิ
นี่ไม่ได้ไปหยิบของใครมาใช่ปะ งั้นพี่จะรีบชงให้แล้วกัน ละลายกับน้ำร้อน 60 ml เทนมลงไป 120 ml เติมน้ำเชื่อมลงไป 20 ml จากนั้นเติมน้ำแข็งและส่วนผสมของนม เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว แล้วก็เทโกโก้แบบนี้ได้เลย อ่ะ เสร็จละ ต้นทุนแก้วเนี่ยประมาณ 25 บาท ตั้งราคาขายอ่ะแก้ว 50 ไปจนถึง 55 บาทได้เลยนะ
หืมหอมอร่อยอ่ะ
เอ๊ะ พี่เห็นใครแอบยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่เห็นมีใครเลย
นมเอามาคืนด้วยนะ
งั้นเอาแก้วนี้ไปก่อนนะ
อ่ะ นี่เอาไปคืนด้วย
เอ้า นึกว่าจะชงให้อีกแก้วซะอีกอ่ะ
หมดเวลาพักแล้วจ้า ไปปะรีบไปเข้างานปะ